กีฬานะครับโดยเฉพาะโดยตรงนะครับซึ่งมีความปลอดภัยนะฮะแล้วเรามีม้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือสกูบ้า
ครับ ครับผม
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องได้ เอ่อ แอบถามมาแล้วก่อนหน้าที่จะเข้ารายการว่าสร้างสระว่ายน้ำตรงนี้ขึ้นมาลึกถึง สี่ เมตรเพื่อจะรองรับเรื่องของสกูบ้าโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างที่เรียนนะฮะว่าการดำสกูบ้าเนี่ยนะครับอีสานเนี่ยไม่มีแน่นอน
เราไม่ติดทะเลเลย
โดยเฉพาะเราไม่ได้ติดทะเล
ค่ะ
นะครับแต่คนอีสานเนี่ยถามว่าเวลาเลือกที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งคือต้องไปทะเลก่อน
ไปทะเลถูกต้องค่ะ
ทีนี้โอเคในการไปทะเลก็ต้องมีกิจกรรมนะฮะบางท่านอยากลงน้ำว่ายน้ำดำน้ำนะครับตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็มีความสนใจด้านกีฬาพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความคิดว่านะฮะสร้างขึ้นมาและให้ชาวอุดรใช้ให้ชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือบุคคลทั่วๆไปนะครับได้มาเรียนรู้ในการดำน้ำจริงโดยครูผู้ผู้ฝึกสอนเนี่ยซึ่งมีความชำนาญด้านการดำน้ำโดยตรง
ค่ะ ใช่ เพราะว่า
ซึ่งมีประสบการณ์
ค่ะ เพราะว่าในการที่เราจะลงดำน้ำลึกได้จริงๆต้องมีใบ certificate
จะมีการ test มีการสอบเพื่อที่จะให้ใบ certificate
ค่ะ
หรือใบรับรองนะครับว่าบุคคลเนี่ยได้รับการรับรองแล้วว่าสามารถดำน้ำได้จริง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วกลับมาที่ในส่วนของประจักษ์ตานิดนึงนะคะ
ครับ
อ่า กลุ่มลูกค้าที่มาจากทางเวียงจันทร์นะคะก็เข้ามาใช้บริการที่นี่
ครับ ครับ
ผลตอบรับจากที่ อ่า เปิดมา สาม ปีแล้วเนี่ย
ครับผม
โรงแรมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกนะฮะว่าผลประกอบการของโรงแรมประจักษ์ตานะครับเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมีอัตราการเจริญเติบโตที่นะฮะทุกปีทุกปี
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีการขยายเรื่อง facility เรื่องห้องประชุมเรื่องต่างๆระหว่างที่ดำเนินการอยู่
ออกไปเพิ่ม ค่ะ
นะฮะ
แสดงว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแผนหยุดนิ่งแค่นี้
ครับ
นะคะ ในอนาคตก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมก็ความสำเร็จนะฮะผมมองว่าความสำเร็จอยู่ได้ด้วยตัวพนักงานตัวบุคลากร
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเองต้องเรียนนะไม่ว่าธุรกิจโรงแรมหรือว่าธุรกิจหลากหลายนะครับความสำเร็จอยู่ที่ตัวบุคลากรสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะฮะ
นะคะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะต้องบอกว่านอกจากครอบครัวของเราเองแล้วเนี่ยก็ยังมีพนักงานนะคะซึ่งเป็นลูกน้องนะคะ
ครับ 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 ครับ
มาช่วยต่อเติมตรงนี้ให้เติบโตแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าประจักษ์ตาแข็งแรงและเข้มแข็งมากจริงๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาชมแล้วก็แนะนำทีมงานสตาฟของโรงแรมประจักษ์ตานะครับ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมเชิญฮะ ครับครับขอเรียนเชิญคุณแตนนะครับให้มาพบปะส่วนหนึ่งสตาฟทีมงานของโรงแรมประจักษ์ตา
สวัสดีค่ะหน้าตาจิ้มลิ้มกันทุกคนเลยนะคะ
ครับ ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องเรียนว่าทุกๆท่านนะครับที่ได้ยืนอยู่ณตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมประจักษ์ตา
ค่ะ
เป็น head staff นะครับที่มีความสามารถนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทุกท่านเนี่ยนะครับมีระเบียบมีวินัยนะครับสำคัญที่สุดก็คือเราเป็นหนึ่งเดียว นะครับของประจักษ์ตาเป็นครอบครัวของประจักษ์ตาครับ
อืมค่ะก็คือเป็นครอบครัวใหญ่ของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยอยู่กันมาอย่างเป็นเวลานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันต่อเนื่องไปอย่างนี้ไปจนตราบนานเท่านานใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะทีมงานเข้มแข็งมากเลยค่ะถึงบอกว่าประจักษ์ตาวันนี้สามปีของประจักษ์ตานะคะเป็นสามปีที่ต้องบอกว่าน้องๆคือกำลังหลักที่สำคัญนะคะแล้วก็ทำให้วันนี้นะเฮียนะยิ้มกว้างได้เลยเพราะว่าวันนี้ถือว่าก้าวผ่านแล้วก็สำเร็จมากค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณคุณตามอย่างมากนะฮะให้ขอบคุณน้องๆณตรงนี้ด้วยอ่าอ่าอ่านะขอบคุณขอบคุณป้าด้วย
ค่ะ กว่า ห้าสิบ ปีที่ครอบครัวศุภชัยสาครเลือกอุดรธานีเป็นที่ตั้งในการเริ่มธุรกิจ ดำเนินกิจการก้าวย่างอย่างมั่นคงเคียงคู่การเจริญเติบโตของเมืองอย่างต่อเนื่องความสำเร็จในวันนี้คุณวีระศักดิ์บอกแตนว่าส่วนหนึ่งมาจากการบ่มเพาะอย่างดีจากครอบครัวศุภชัยสาครและอีกส่วนมาจากคนรู้ใจที่อยู่เคียงข้างกว่า สิบเก้า ปี นั่นคือคุณตุ้มภรรยาที่แสนดี รวมถึงพี่น้องทั้ง สิบหก คนที่เป็นกำลังสำคัญและลูกน้องซึ่งเป็นทีมงานคุณภาพของประจักษ์ตาทุกคนที่ทำให้วันนี้ประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลเป็นโรงแรมที่ทันสมัยและอยู่ในใจของคนอุดรธานีได้อย่างเต็มภาคภูมิ